นี่กับวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2565 เรามานั่งสมาธิ เจริญสติของเราให้แนบแน่นกับจิตของเรา ธรรมชาติของจิตนั้นน่ะ ถ้าไม่มีสติความระลึกรู้อยู่แล้วก็ จะต้องวิ่งไปกับอารมณ์ทั้งหลาย ถ้ามีสติเกิดขึ้นมานะปัญญาก็มีขึ้นมาได้ ปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วกับพุทธะก็มีในจิตใจของเรานั่นเอง ถ้าพูดถึงว่าสรรพสิ่งนั้นก็เป็นพุทธะ พุทธะมีทุกสรรพในสรรพสิ่ง เมื่อสรรพสิ่งเป็นความว่าง ในความว่างก็คือพุทธะ นี่ถ้าเรา มีสติแนบแน่นกับจิต จะเกิดความรู้ขึ้นอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปัญญา ปัญญาเกิดจากความสงบ ภาวนามยปัญญา ปัญญาจะแบ่งว่าปัญญาเกิดจากความคิด ความจำ การอ่าน การจำ การฟังก็เป็นปัญญา รู้จักว่าร่างกายนี้รูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่เมื่อเรารับรู้อารมณ์เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความรู้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่มันก็ เป็นเพียงสัญญา ไม่มีกำลังพอ อวิชชามันก็ครอบคุมจิตใจ ใจก็วิ่งไปกับอารมณ์ อารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความยินดีหรือยินร้ายใจก็วิ่งไปอย่างนั้น ทำให้ใจไม่สงบ เดี๋ยวมารับรู้อารมณ์แล้ว ตัวกามฉันทะพยาบาทความสงสัยความฟุ้งซ่าน หงุดหงิดใจ มันก็ครอบคุมใจ กังกั้นใจไม่ได้รับความสงบ งั้นที่เรามาเจริญสติ ทำให้ใจตั้งมั่นนี่แหละ สติแนบแน่นกับใจนี่ พัฒนาสู่ปัญญา เมื่อจิตสงบสิ่งที่กังกั้นมันก็ถอยห่างไป ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้เรียนรู้ในธรรมะ จากที่ได้ยินได้ฟัง มาคิดพิจารณา ก็เข้าใจได้ระดับหนึ่ง นี่เมื่อเรา ฝึกจิตให้พิจารณาบ้าง ในขณะที่จิตสงบ เห็นกองรูปกองนามร่างกายกองดินกองน้ำกองไฟกองลม รวมประชุมเข้ามา เรียกว่าสังขาร รูปสังขาร พอถึงคำว่ารูปเนี่ยว่าสิ่งที่ ปัจจัยปรุงแต่งต้องแตกสลายไป รวมกันเข้ามาเป็นรูปสังขาร ตัวจิตนี้ที่มีความหลงกับว่าอันนี้เป็นเราใช่ไหมของเรา เราเป็น นั่นเราเป็นนี่แต่ถ้าเรารู้จริงๆคือเราไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม ถ้าจิตมีความรู้หรือมีปัญญาก็เห็นว่าสรรพสิ่งเป็นความว่าง ความว่างก็เป็นพุทธะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีสติ สติมีก็เห็นความว่างปัญญาเห็นความว่างพุทธะก็ มาเกิดขึ้นที่ใจ หรือสติมาสติที่มีความเห็นชอบสัมมาสติ สติมาอยู่กับใจของเราแนบแน่นกับจิต ปัญญาก็รู้ขึ้นมาแหละเหมือนกันเห็นความว่าง เมื่อเห็นความว่างแล้ว ก็จะรู้ว่าเรานี่ไม่ได้เป็นอะไรนะเนี่ยไม่ใช่สัตว์ เมื่อก่อนเราคิดว่าเรามีเราเป็นเนี่ย เราเป็นคนเราเป็นมนุษย์คนนั้นเป็นสัตว์ อันนี้เป็นบุคคลอันนี้ตัวตนเราอันตัวตนเขา เราเป็นนั่นเป็นนี่ เรารู้จริงๆคือเราก็เลยไม่เป็นอะไร เมื่อเราได้อะไรมาอีก จะได้สิ่งทั้งหลายมาเป็นของภายนอก ที่คนเขานิยมยกย่องกันก็ตามนะ หรือแม้ว่าเราจะเข้าใจในธรรมะ อย่างลึกซึ้ง ใจของเราก็ว่าง ทำลาย ตัว ร้อยลัดเครื่องร้อยลัดได้ จะทำลายเครื่องร้อยลัด3ประการ5ประการหรือ10ประการได้ก็ตามใจก็ว่าง เป็นพุทธะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นอีกแล้ว ไม่มีอะไรจะเป็น หลวงพ่อชาท่านยังตอบคำคมมาก มีลูกศิษย์ให้ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านไม่ได้อวดตัวว่าท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ลูกศิษย์ทั้งหลายก็จะให้ท่านเป็นให้ได้ คือปุถุชนกัลยาณชน ก็จะให้พระอรหันต์นั้นเป็นให้ได้ คำว่าเป็นพระอรหันต์ความหมายของปุถุชนนั้น และกัลยาณชนนั้นยังมีตัวตน มีตัวตนที่จะเป็นอรหันต์อยู่ และเป็นพระอริยเจ้าอะไรอย่างเงี้ย หลวงปู่ก็ตอบว่าท่านไม่ได้เป็นอะไร ท่านไม่เป็นอะไรเพราะเป็นอะไรมันเป็นทุกข์นะ และท่านก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นอีกแล้วไม่มีอะไรที่จะเป็นอีก ก็จิตของท่านถึงความว่างที่บริสุทธิ์ นี่ปัญญาเกิด นี่ท่านก็นำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาสอนให้เรามาปฏิบัติละตรงอุปทาน อุปทานคือความยึดถือในเรื่องใดก็เป็นทุกข์ในเรื่องนั้น ให้เรามาพิจารณาอย่างกายก้อนนี้ เป็นกองดินน้ำไฟลมพิจารณาเป็นความว่างให้ได้ หรือเป็นก้อนทุกข์ก็ได้ ก้อนอนิจจังก็ได้ก้อนทุกขังอนัตตาก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแหละให้เห็นชัดๆเถอะ มันก็จะไม่ใช่ตัวเราใช่ไหม ไม่ใช่ของของเรา แล้วก็นี่มาเราก็จะได้เห็นธรรมะ มาเก่าก็จะบรรลุธรรมเห็นธรรม นี่คือจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติที่เราจะเดินทางไป พัฒนาจิตจากมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นพระ ในสุดก็ละกิเลสได้หมดก็นิพพาน แต่ถ้าต่ำไปมันเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ อสุรกายเปรตสัตว์นรกก็ได้นั่นแบบต่ำไป นี่เราจะต้องมาปิด ไม่ให้จิตของเราตกต่ำไปก่อน ท่านบอกว่าพระโสดาบันมีจิตที่ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาใช่ไหมไม่มีชาติที่8หลวงพ่อชาผมไม่มีชาติที่8หรือว่ามาเกิดที่7ชาติก็จะเข้านิพพาน เราก็ต้องมามุ่งทำลายตัวนี้ซะก่อนตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส เป็นสังโยชน์ที่มันร้อยลัดจิตไป ความเห็นที่ว่ามันตัวตนนี่แหละ นี่ถ้าปัญญาเรายังไม่เกิดเราก็ทำลายตัว สังโยชน์3ที่ไม่ได้ ปัญญาจะเกิดก็ต้องมีสมาธิที่ตั้งมั่นสติแนบแน่น ถ้าเราจะไปหยุดจุดนี้ได้ก็พัฒนาเราต้องมามีศีล มีทาน ทำทานของเราให้มันถึงพร้อมแล้วบาปบำเพ็ญบุญ อะไรจะเป็นกุศลก็พยายามทำ ทำไปจนใจของเรามันอิ่มใจกับความดีนั่นแหละอิ่มอกอิ่มใจ นะ ในความดีที่เราได้ทำจะถวายข้าว ถวายน้ำ ให้ถวายน้ำ ถวายแท่งน้ำก็ได้ถวาย ที่ใส่น้ำหรือถวายน้ำดื่มก็ได้ถวายจอบบาดาลถวายน้ำเหมือนกันในใช้ตลอด อย่างนี้ก็ถวายน้ำหายาก มันแล้วในความดีถวายปัจจัยสี่ เราอิ่มอกอิ่มใจเสมอ ช่วยเหลือในสังคม ช่วยเหลือคณะสงฆ์ช่วยเหลือพระศาสนาช่วยเหลือคนยากไร้ ทุกอย่างก็เรื่องของบุญใช่ไหม การฟังธรรม สนทนาธรรม รวมแล้วก็คือความลดละความเห็นแก่ตัวไป ทำด้วยความมีสติไม่ได้มัวเมา ทำให้ใจเบิกบาน แล้วก็ระลึกถึงความดีไว้ว่าวันนี้เราได้ทำแล้วนะ แล้วสิ่งที่เราได้ทำมาบ้างก็คิดถึงในสิ่งนั้นใจก็เบิกบานเป็นจาคานุสติระลึกถึงการทำบุญทำทานระลึกถึงศีลเป็นอารมณ์ เรามาสวดมนต์ระลึกคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันนี้เป็นบุญอย่างสูงสุดเลยนะ เมื่อจิตเราแช่มชื่นเบิกบานแล้วมีทานมีศีลอย่างนี้กับภาวนาเนี่ย ทำให้จิตให้แนบแน่นนะ มีความเชื่อเราว่าหนทางนี้จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้นะ พ้นทุกข์ได้ต้องเดินทางนี้เท่านั้น เป็นทางสายเอกสายเดียว มีสติขึ้นมา แล้วก็เข้าใกล้พระนิพพานแล้วเราพูดแบบ เป็นธรรมะก็มีสติสติมาพุทธะก็มีอยู่ในใจเรา สติมาในใจเนี่ยเราก็มีพุทธะเกิด เราก็พยายามฝึกให้เป็นปัญญา ซึ่ง แรกๆเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นขนาดนี้นะ เกิดความรู้ขึ้นมาเพียงชั่วขณะจิตเดียวนี่นะ เกิดปิติเกิดปราโมทย์อิ่มอกอิ่มใจ นาน3 วัน 3 คืนก็เกิดได้นะ มากๆก็7 วัน 7 คืนเป็นเดือนก็ได้แล้วสมาธิเนี่ยอัศจรรย์มากเลย หรือเมื่อเรามีกำลังดีแล้ว ทรงสมาธิเป็น6 เดือนก็ได้ จิตรวมเข้ามาได้ ทำลาย กิเลสลงได้ ในเรื่องสมาธิเป็นได้ ก็ย้อนไปว่าสมาธิที่เกิดขึ้นได้ขนาดนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะเราเริ่มต้นล้มลุกคลุกคลานมานี่แหละ สงบบ้างไม่สงบบ้างอดทนเพียรทำเพียรปฏิบัติ เพียรละ พยายาม ปฏิบัติอย่าง ในที่สุดมันก็ทำลาย ความหลงได้ทีละน้อย เห็นธรรม ตัดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้เด็ดขาด เราจะรู้เองนะ อานิสงส์ของทานของศีลเนี่ย คือความสุขความสงบใจ แล้วก็บำเพ็ญภาวนาให้เกิดความสงบในใจอีก โดยการเจริญสติมากๆสมาธิตั้งมั่น แล้วก็มาเรียนรู้ความจริง ธรรมชาติเขาเปิดเผยอยู่แล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า พระพุทธองค์ จะมาบังเกิดขึ้นก็ตามหรือไม่มาบังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุ ทั้งหลาย มีสภาวะ อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นน่ะ สภาวะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ เราคงเห็นทุกวันนะใบไม้ก็ร่วงหล่น ต้นหญ้าก็งอกขึ้นไม่นานก็ตายไปต้นไม้บางต้นใหญ่โต วันหนึ่งก็ เสื่อมไป มีรอยฉีกรอยขาดโค่นล้ม อันนี้ธรรมชาติเหนือมนุษย์ทำเกิดขึ้นมาทำลายก็มี ก็เกิดรวมความก็คือไม่เที่ยงนั่นเอง ถ้ามีปัญญารู้อย่างนั้นก็เรียกว่า เห็นธรรมะ รู้ธรรมะ ก็จากที่เราทำน้อยๆนี่แหละ ค่อยๆทีละน้อย นะให้อดทนเถอะให้ทำให้เพียร พยายามในที่สุดก็ จิตรวมเข้ามาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญามรรคสมังคีตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารนั้น ทำลายได้รู้เพียงแวบเดียว ข้ามจาก กัลยาณชนเป็นอริยชนได้ ต่อจากนั้นไปก็ไม่ยากนะ จะ เลื่อนไหลไปเองหรอก ช่วงแรกเนี่ยมันยากหน่อย เพราะมันเป็นด่านแรก ต้องพยายามเนี่ยทำลายด่านนี้ได้ด่านต่อไปก็ไม่ยากแล้ว ไอ้คำว่าไม่ยากก็คือ มันหนักอยู่ในความเบาไอ้ที่แรกมันหนักไปทุกอย่าง หนักอยู่ในความหนัก ต่อไปมันก็เบาลงนะแต่มันก็ยังหนักอยู่ละ เพราะว่ากิเลสยังไม่หมด ให้พยายามทำนะให้ตั้งใจทุกๆท่านทุกๆคน ญาติโยมทุกๆท่านด้วย